สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อขนาดนี้วันนี้ มาเดินพรมแล้วก็ได้ข่าวว่ามีเชิญรางวัลด้วย
อืม
ผมประกาศรางวัลนะครับ
ประกาศรางวัล
ครับ
ใช่ครับ
ผมปลาหมอคางดำฮะ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรอ๋อมันแค่ของ
เผื่อได้ ไม่ใช่ปลาเหมือนกัน
เป็นของ
อันที่แต่งหล่อๆวันนี้เมื่อกี้หมดเลยเล่นมุกกันเก่ง
เผื่อ ใช่
ใช่
อ่ะมาร่วมงานมายาไม่ใช่ปีแรกนะ ปีแรกหรือเปล่า
น่าจะไม่ของผม
ไม่แน่ใจ
หลายปีหมายถึงว่าเราก็มางานบ่อยๆอยู่แล้ว
เออหลายปี ลืมลืมใช่
ครับผม
เลยมาปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เดินพรมมาแล้ว
ลืม
ก็เฮ้ยผมชอบนะผมชอบไว้งานนะที่แบบเดินมาแบบกลางแจ้งอ่ะ
เอาแสดงว่าคุณมาปีแรกนะเราว่าเขาอย่างนี้ทุก
เอาทุกปีใช่ไหมที่นี่ทุกปีนะเอางั้นผมปีแรกถ้างั้น
ปีแรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ไหมผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ยแบบเดินชิลๆไม่ต้องแบบเดินอยู่ในห้างอะไรเงี้ยเออชอบชอบชอบ
ดีนะฝนไม่ตกถ้าฝนตกยิ่งชอบไหม
เดินกลางร่มมาเท่อีกแบบนะ
ไม่แก้เขาไม่กลาง
เดี๋ยวดำนะ
ของผมที่ทำมาเลย
ใช่พังแน่นอนถ้างั้นอืม
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้แฟน
อ๋อมีมาเยอะเลยนะ
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกัน
กรีดกราด
บรรยากาศกลางแจ้งแล้วแฟนๆเสียงกรี๊ดก็ไม่มีดอก
ใช่ก็สงสารอยู่เพราะว่าร้อนอยู่เหมือนกัน
ใช่ชอบ
ว่าแล้วเขามาตั้งแต่แดดร้อนๆนะ
เอ้ยผมมาเย็นแล้ว อ๋อใช่เออใช่ตอนผมขับมาแดดยังร้อนอยู่แต่ตอนผมเดินเขามืดละ
<laughs> อ๋อหาที่จอดรถแล้ว
อธิบายเฉย ไม่รอพี่แป๊ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ
รอพี่แป๊ะรอพี่แป๊ะ
เสียงไม่ผิด
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ทางนู้นเชิญรางวัลของเรา
ลุ้นรางวัลแล้วกัน
รางวัลอะไรคะ
ใช่ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าได้แต่ว่าใช้คำว่าลุ้นไปก่อนครับ
อันนี้พี่ออนได้เลยใช่ไหม
ก็รู้ก็ไม่ต้องพูด
อ๋อ
เอ้ยไม่รู้บือ
ครับผม ลุ้นรางวัล
แต่วงเล็บว่าได้แน่นอน
อาจจะได้แน่นอน
อาจจะแต่แน่นอนรางวัล
อะไรวะ
ครับผม
อะไรปีนี้ครับ
นักแสดงดาวรุ่ง
ตลก
ตลกไม่ใช่
เอ้ยอ๋อ
ไม่แน่ใจประมาณนี้นักแสดงสมทบดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมอะไรประมาณนั้นมั้ง
คือชื่อรางวัลยาวขนาดนี้เลย
หรือไม่ผมก็พูดผิด เดี๋ยวอินเสิร์ตอีกทีหนึ่งรางวัลนี้ครับ นี่
เออ
ไม่ช่วยกันเลย
<laughs>
ได้รางวัลแรกไหม
ไม่ใช่ครับ
แสดงว่าเคยชินแล้วกันแล้ว
ครับผมก็นิดนึงฮะก็รับมาหลายรางวัลแล้วเหมือนกันนะ
คัดพอ
จูช่วยพี่หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้
ระดับนี้ของเขาแล้วอ่ะเรื่องรางวัลเป็นเรื่องแบบปกติแล้วเขารับรางวัลบ่อย
ใช่ใช่ใช่เดินสายรับรางวัลปาดผม ไม่มีอะไรทำแล้ว
ทุกวันนี้นอนบนรางวัลแล้วนะ
เฮ้ย
ที่นอนคือเป็นรางวัลหมดแล้ว
ที่บ้านก็คือต้องเตรียมตู้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตู้ใส่รางวัล
ตอนนี้ก็คือมีแต่รางวัลแล้วนอนนอกห้องแล้วฮะ
ผมก็มีเหมือนกัน
มา
อาทอยเต็มเลย
อะไร
นอนนอกห้องแล้ว
ขิงกันหน่อยขิงกันหน่อย
เออ
ไม่แล้วคือเขาได้รางวัลแล้วคุณให้รางวัลอะไรเขาเปล่า
อะไรนะฮะ
ให้รางวัลอะไรเขาหรือเปล่าเขาได้รางวัลแต่ตอนนี้เขาสะสมรางวัลอยู่
อืม
เอ
ใช่เอาไปชิงโชค
อเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่
เปิดดูข้างหลังเผื่อถูกรางวัล
ไม่เขาก็ได้อยู่แล้วว่าดีใจด้วยครับผมดีใจด้วย
ดีใจก็พอ ใช่ไหมยังไงก็พอ
ใช่ครับ
ต้องพาไปเลี้ยงหรือเปล่าฉลอง
อะไรนะฮะ
ต้องเลี้ยงฉลองไหม
กลัวเดี๋ยวไม่10รางวัลนี้สิ เรียกทุกรอบดิ
เออเขาไม่ฉลองแล้วครับเขาคงชินแล้วอ่ะ
เอ๊ะไม่นี้ หักได้หรือเปล่า
ไม่อยากรู้ว่าที่เขาเป็นอะไร
อ๋อติดแอกนิดนึง
เขาได้รับรางวัลเขาก็คุยหน่อย
happy
เออ
นะเดี๋ยวรอต้องมี moment รับรางวัล
ใช่ครับรอเลยครับว่าชื่อรางวัลคืออะไร
ครับผม รางวัลนี้อะ
เพราะยังไม่ได้ชื่อ
รางวัลตามนี้นะ
ตามนี้นะฮะ
รางวัลตามนี้นะฮะนี่
ของ ฟลุ๊คมาเชิญรางวัลอะไรคะ ประกาศรางวัลอะไรนะ
ของเขาแหละฮะ
เฮ้ยจริงเหรอนี่คือมอบให้กันเป็นแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ประกาศชื่อเขาครับ
ชื่อรางวัลอะไร โถนี่ไม่บอกเลยนะแหมเราก็นึกว่าเราจำไม่ได้คนเดียว
เดี๋ยวเรารอดู moment นั้นละกันให้เป็นแฟนค่ะแล้วนอกจากนี้ช่วงนี้เรา
ครับผม
หนัง
หนังครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาค2นะครับผม10ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะคือรับรองว่าสนุกกว่าภาคแรกแน่นอนและเดือดกว่าภาคแรกแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคนไปดูกันครับขอร้องกราบ
ถึงก็ขนาดนี้แล้วเหรอ
ของพวกอะ
ครับก็ละครออนจบไป2เรื่องเอ้ยถ่ายจบไป2เรื่องแล้วรอออน เรื่องอุบัติรักพรสวรรค์แล้วก็ยี่บัติ
โอเคนะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวรอ moment นั้นแล้วเดี๋ยวพี่จะรอใส่ชื่อรางวัล
ครับ
ใช่ครับแล้วมีอีกรางวัลหนึ่งครับผมก็ใกล้แล้วครับผมร้านตัดผมนะฮะผมร้านตัดผม
รางวัลอะไรก่อน ร้านตัดผมคือรางวัลอะไร
จะเอา
เข้าเองเลยแล้วผมเปิดร้านตัดผมนะครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมติดตามกันได้นะฮะ
เร็วๆนี้แล้วที่ไหน
เลยครับผมแถวเอกมัยฮะ ซอย 20นะ
รับตัดผมผู้หญิงผู้ชายรับตัด
ซอย 20วันที่บอกไปแล้วเนี่ย โปรโมทไปเลย
เดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวพี่หลังไปขอที่อยู่เลยนะพี่
ได้ครับผม แล้วก็ติดตามในจีได้นะครับผมเนี่ยผมพาฟุกไปตัดขนได้ฮะ
ผม
ผม
เข้าได้ตลอดเลยแล้วก็มาไม่ทันตั้งตัวด้วยไม่รู้จะตอบโต้อะไร
เดี๋ยวแพรวๆเดี๋ยวรอดู
ได้ครับผม
ทรงอะไรตัดขนทรง
ผม เอาละเอาเข้าแล้ว
เอาให้ได้
โอเคค่ะมีชื่อร้านแล้วยัง
โอเคครับผม มีแล้วครับผม
ว่า
Love
ฮะ
L L U V เหมือน L L L U V L U V ใช่เป็น Love ครับ Love Barber Shop เอกมัย
เอกมัย
มั่วปะเนี่ย
ไม่มั่ว Love Barber Shop เอกมัย
Barber Shop
ครับผม
เอกมัยซอย20
ครับผมสาขาที่3ฮะ
แล้วสาขาแรกอ่ะ
ยังไม่มี
โอเค
เชียว
เดี๋ยวรอเชิญนะเชิญไปอยากไปดูตอนถ่ายตอนตัด
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฉันได้อะไรบ้างนะ